ครับเพื่อนเพื่อน
วันนี้พี่แทนอยู่ที่ไหนครับณปทุมคาเฟ่ครับ นี่ วันนี้พี่แทนมาทำอะไรครับ พี่แทนมาทำอะไรครับ วันนี้
ขึ้นรถไฟครับ
อะไรนะครับ
ขึ้นรถไฟ
มานั่งรถไฟจิ๋วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟจิ๋วกันเนาะ
ใช่
โอเค ไปกันเลยปะ นี่เพื่อนๆที่นี่เขาบรรยากาศดีมากเลยนะ นี่เป็นแบบนี้ รถไฟจะวิ่ง2รอบให้เรานั่งชมวิวเลย เป็นรถไฟโบราณจิ๋ว ไปดูกันเลย ขณะที่เรารอรถไฟอยู่ใช่ไหม รอรถไฟมารับมาเราเดินชมวิวกันก่อนดูสิเขามีให้เราเดินไปยันนู่นเลยเพื่อนๆ ไปเลย
ไฟจะมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรถไฟใกล้จะมาแล้วนู่น นู่นรถไฟอยู่ตรงนู่นอันจิ๋วจิ๋ว ไปเลยเดินไปเลยลูก ไป ดูสิบรรยากาศดีมากเลย อันนี้เป็นคาเฟ่ของเขานะเพื่อนๆ คาเฟ่ก็มีกาแฟมีน้ำนู่นนี่นั่นขนมนิดๆหน่อยๆ ทานได้ มาแนะนำมือคือตอนเย็นๆนะ ตอนที่หม่ามีมาตอนนี้คือประมาณ5 โมงแล้ว ก็ยังมีแดดอยู่นิดหน่อย นี่รถไฟจิ๋วที่น้องแทนรอนั่งอยู่ เดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งแล้วรอบต่อไป อุ้ยมีปูนๆด้วย <laughs> ป่ะรอรถไฟกัน
รถไฟมาแล้ว
นี่พี่แทนขึ้นมาบนรถไฟแล้วครับ รถไฟจิ๋ว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ดูสิ น่ารักมากเลยเพื่อนๆ นี่ รถไฟจิ๋ว เจ๋งอ่ะ นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งคนขับ พี่แทน <laughs> มาทำ โอ้โห อย่างเท่ดูวิวเขาอย่างดีอ่ะ เดี๋ยวรอรถไฟออกไม่เอาไม่เอาค่ะขึ้นมาแบบนี้ หมามีจะนั่งตรงนี้ นี่ ที่นั่งแบบนี้ มีนั่งไปด้วย เย้รถไฟออกแล้วเพื่อนๆ นี่ไปแล้ว ปูนปูชึกฉัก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 แล้ว ดูสิ สวยไหม
สวยอ่ะ
โอ้ โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวังต้นไม้นะ โอ้โห
ต้นไม้มะพร้าว
ใช่ ต้นมะพร้าวเต็มเลย
เยอะมาก
เยอะมาก
วิมาต้นอันนี้ด้วยอ่ะ
อย่าไปโดนมันนะ ถ้าโดนมันเจ็บเลยนะ นี่ วิวสวยเลย มีนกบินอยู่ด้วยข้างบนเต็มเลยพี่แทน ว้าว บรรยากาศดีๆเนาะ โอ้
เดินไปตรงนี้ชอบมาก
อะไรนะ
โอ้
ชอบไหม
โจ
เฮ้ยน้องแทนอุ้ยปูนปูนอ่ะ ปูนปูนอ่ะ น้องแทน อ้วน อ้วน
อยู่ไหน อยู่ไหน
แต่ดีนั่งอยู่นู่นไม่เป็นไรรอก่อน พี่ทาม น้องทาม
สองดอก
ฮะ พี่ทาม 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 หันทางนี้หน่อยเร็ว
เฮ้ย
อุ้ย พี่เขาทำอะไรอ่ะ สวยเนาะ รอบแรกใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราได้นั่ง2รอบนะเด็กๆ รถไฟขัดข้องนิดหน่อยครับท่านผู้ชม มีรถไฟตกรางด้วย <laughs> ข้างหลังพี่เขากำลังแก้อยู่รถไฟตกราง <laughs> รอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเกิดเหตุขัดข้องฉุกเฉินนิดหน่อย <laughs>
เจ็บไหม
เหตุฉุกเฉินแป๊บหนึ่งรถไฟตกรางจ้า <laughs> งงเลยพี่แทนงงเลยคืออะไรรถไฟตกราง <laughs> เสร็จแล้วได้แล้วไปต่อ ปุนปุนไปต่อได้ เมื่อกี้รถไฟเกิดขัดข้องนิดหน่อยครับท่านผู้ชมนี่ข้างๆเป็นรางน้ำแบบนี้เลยคูน้ำ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าเราอีกหนึ่งรอบใช่ไหม
ใช่
โอเค ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ้วนบอกใช่
แต่ว่าตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะ
น้ำเลยถ้าตกลงไปนะจมน้ำบุ๋มลงไปเลยนะ
อยู่ไหน
อยู่ไหน โอเค รอบแรกผ่านไปแล้วครับเพื่อนเพื่อนเหลืออีกหนึ่งรอบแล้วครับนี่เราไปต่อครับอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โหคนละ60 บาทคุ้มเลยไหมพี่แทนคุ้มไหม
เฮ้ย
อ๋อ หลบด้วยมีหลบด้วยหลบยังไงหลบยังไง อ๋ออ้วน อ้วน อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยหลบหลบหลบ <laughs> หมดรอบแล้วครับท่านผู้ชม หมดรอบแล้วครับ โอเค ถึงจุดหมายของเราแล้ว กินอะไรนะ
กินไอติม
โอเค เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อเลย โอเคครับไป เดี๋ยวรอให้รถไฟหยุดสนิทก่อนนะ ค่อยลงนะ โอเค ลงได้ ไป ว้า สนุกไหม
สนุก
โอเค ไป โอเคครับ วันนี้พี่แทนก็นั่งรถไฟจิ๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกไหมครับ สนุกครับ โอเค ไว้คลิปหน้าพี่แทนจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่แทนด้วยนะครับ วันนี้พี่แทนขอตัวอะไรครับ ลาไปก่อนใช่ไหมครับ บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคครับ ว้าว